เรื่องที่ สอง ไม่ถึง TP สุดท้ายปิดก่อน เราต้องตอบให้ได้นะครับว่าวิธีการนี้มันทำซ้ำได้หรือเปล่า การที่เราไม่ถึง TP แล้วไปปิดก่อน มันจะทำให้การ track สถิติเราเพี้ยนมาก เพราะสุดท้ายการปิดก่อนมันคือการปิดตามอารมณ์ถูกไหมครับ ซึ่งถ้าเราอยากทำซ้ำเก็บสถิติได้ชัดเจน เราควรที่จะปล่อยไปตามแผน ซึ่งถ้าเราปล่อยไปตามแผนจริงไม้นี้คือเรา SL สิ่งสำคัญมันไม่ใช่แค่การปิดก่อนหรือไม่ถึง TP แต่สิ่งสำคัญมันคือการที่เราต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าทำไมเราถึงเข้าจุดนี้ และการเข้าจุดเนี้ยครับมันสามารถทำซ้ำได้นานแค่ไหน เราจะต้องมาดูว่าทำไมมันไม่ถึง TP ทำไมเราถึงปิดก่อน ซึ่งการปิดก่อนแน่นอนเราตัดสินใจถูกที่เราเลือกที่จะ cut เพราะสุดท้ายมันย้อนกลับมา SL แต่ถ้าเราเก็บสถิติจริงๆไม้นี้จะเท่ากับว่าเราแพ้ทันที เพราะฉะนั้นการ buy ในจุดนี้สิ่งที่ตอบได้ทันที ถ้าเราสังเกต High Time Frame จริงๆ สิ่งที่เราเห็นคือ High Time Frame เป็น trend down ลงมา แล้วในชุดนี้มันคือการที่มันไป confirm เป็นท่าเทรด sell แต่สิ่งที่เราทำคือเราไปเข้าเทรดในจุดที่มันเป็นท่าเทรด sell ซึ่งต้องถามว่า อาร์ อาร์ สูงก็จริง ถ้าเราเก็บ TP จะได้ หนึ่งต่อ ห้า คำถามคือการเทรดท่านี้บ่อยๆ สามารถทำซ้ำได้ไหม ถ้าทำซ้ำได้ให้ทำซ้ำเลย แต่ถ้าเก็บแล้วมันไม่ถึง TP แล้วมันกลับมา SL ก็ต้องดูว่าเราพร้อมที่จะสวนเทรนแบบนี้ไปตลอดในการเทรดของเราด้วยหรือเปล่า